ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นการเลี้ยงครับอยู่ในป่าครับอันนี้
กำลังหักต้นมัน
มาขึ้นมาครับนี้ ป่านี่รกครับ แล้วก็มี มะขามแขกครับ บุตต้นไม้ครับ นี่ครับ มะขามป่า นะครับนี่ครับมะขามเขาเรียกว่าตำแย ครับเราก็จะใช้แมคโครขุด อ่าวันนี้ก็มีตัวช่วยแล้วครับแหม เต็งหนึ่งของเราไม่ไหวแล้วครับต้องใช้ เกลือแร่ครับ
ใคร ใครเนี่ยใครใคร ไม่ยอมเก็บอ่ะ
นะ
เนี่ยต้องพึ่งแล้วเนี่ยเจเล่ ใบกระท่อมก็ไม่อยู่แล้ว
นี่ครับ แล้วก็เฉาะเฉาะเป็นกองแล้วก็ใช้รถ ตักขึ้นนะครับ โอ้แน่ครับ นี่ครับเต็งหนึ่งของเราไม่ไหวแล้วครับต้อง ต้องพึ่งเกลือแร่ นะครับ ครับวิธีการผสมครับ ครับให้ครับขอดูเกลือแร่หน่อยครับยี่ห้ออะไรครับนี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่นี่นะครับแม่ชูกำลังครับ แหม
เหนื่อยครับเหนื่อย
กินวันละกี่ซองครับเนี่ย
วันละสามซอง
วันละสามซอง
กาแฟวันละเจ็ดป๋อง เหล้าขาววันละห้าขวดใหญ่
ประมาณหนึ่งได้กี่ตันนะครับเนี่ย
วันหนึ่งก็เต็มที่ก็ประมาณถ้าอัดไปเต็มๆก็ประมาณยี่สิบสี่ตัน
โอ้ยี่สิบสี่ตัน
เที่ยวแรกก็สิบตันเที่ยวเที่ยวสองก็สิบ สิบสี่ตัน
แล้ววันนี้มากี่คนครับเนี่ย
วันนี้ก็มาประมาณ สิบ ห้าสิบหกคน
อ๋อ เยอะนะครับแล้วใช้อะไรขึ้นครับเนี่ย
ประมาณบ่ายสามโมงครับขึ้นมันช่วงนี้ขุดไปก่อน
ครับ อ๋อกดไปก่อนนะครับ
มันอาจจะโลกนิดหนึ่งก็ได้ ว่าเจ้าของไร่เยอะน่ะหมามุ้ยอ่ะรู้จักไหมหมามุ้ยอ่ะ
โอ้หมามุ้ยเขาเรียกมะขามแขกครับ
โอ้นั่นแหละ
มะขามป่าเขาเรียก
ร้อนครับอากาศร้อนวันนี้ครับ ร้อนมากเลย อารกด้วย
นี่อยู่ที่ไหนกันครับเนี่ยครับ
อ๋ออยู่มหาสารคาม
อ๋อมหาสารคาม มาไกลนะเนี่ยครับ มาประจำหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็มากันทุกปี
อ๋อมาทุกปี
อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำ
อ๋อที่บ้านทำอะไรครับ
ทำนาทำไร่
ปกติโอ้เสร็จนา ทำปังในนาปีครับ หรือว่าเป็นนาปังอย่างเดียวนาปี
เป็นนาปีอย่างเดียวถ้าไม่น้ำต้องใส่จะทำสามสี่เที่ยว
โอ้นาปี อ๋อแถวนี้เขาก็ทำเยอะนะทำไร่ทำสวนนะแถวลพบุรี
นั่นน่ะ
อ๋อรถ
ใครน่ะมาแล้วน่ะ
อ๋อเลยครับวันนี้ครับรถมาแล้วครับ ครับอีกหน่อยคงขึ้นนะครับใช้รถตักขึ้นแล้วครับ นี่ครับอันนี้ก็ ฝากแค่นี้ครับติดตามได้ครับผมถังเรสซิ่งคนพยัคฆ์